ช่วง BIZ Talk สนับสนุนโดย BC Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย BC Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า 10,000 ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล Glory Security ผู้จำหน่ายกล้องวงจรปิด IP Camera แบบไร้สายที่ดูได้ในสมาร์ทโฟน และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาเลตจากประเทศสหรัฐอเมริกา
สวัสดีครับ Life and Real แรงบันดาลใจของคน Gen Y กับผม SatapolCEO ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง BIZ Talk นะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมานอกสถานที่นะครับ วันนี้เพื่อที่จะมาพูดคุยกับปราชญ์ชาวบ้านครับ หลาย ๆ ตอนที่ผ่านมานะครับ ผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์นะครับ บุคคลที่ประสบความสำเร็จมากมายนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ วันนี้ขอพาทุกท่านมาพบกับปราชญ์ชาวบ้านท่านนี้ที่ประสบความสำเร็จนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการลุยถึงไร่ไปถึงสวนผมนายธนโชติประวัติครับพาท่านผู้ชมกลับมาที่สวนมะนาวของผมอีกครั้งหนึ่ง
อาจารย์ธนโชติสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผมครับ
ครับ โอเคขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติ Life and Real มาพูดคุยด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณที่เดินทางไกลมาจากสกลนคร
ครับยินดีมากเลยครับ ครับ ครับ
ปัจจุบันอาจารย์ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ทุกวันนี้ก็เป็นเจ้าของสวนมะนาว
ครับ
ทำสวนมะนาวเพื่อให้ออกนอกฤดูกาล
ครับ
นะครับ
สิ่งที่อาจารย์ทำอยู่นะตอนนี้ทราบว่ามีวิธีการนำเสนอที่แตกต่างกว่าคนอื่นนะครับ
ใช่ครับก็คือการนำเสนอของที่สวนเนี่ยก็คือเราปลูกมะนาวตอนนี้400วงบ่อ
ครับ
นะครับเมื่อ400วงบ่อเนี่ยสวนที่อยู่เนี่ยมันอยู่ในป่าพูดง่ายๆอยู่ในป่าอยู่ที่กันดาร
ครับ ครับ
เราก็ต้องหาช่องทางว่าเมื่อเราทำออกมาแล้วเนี่ยเราจะเอาลูกมะนาวไปขายที่ไหนส่วนหนึ่งแล้วก็กิ่งพันธุ์ที่สวนเราทำออกมาเนี่ยเพื่อจะให้ขยายตลาดไปให้สู่กับเกษตรกรหรือลูกค้าผู้สนใจ
ครับ ครับ ครับ
อีกส่วนหนึ่งเราก็จะใช้สื่อเป็นการโฆษณา
ครับ ครับ
นะครับผม
ครับซึ่งวันนี้เนี่ยจริงๆวันที่ผมเชิญอาจารย์มาพูดคุยด้วยเนี่ยเพราะว่าความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับตรงที่ว่าอาจารย์ใช้สื่อที่เรียกว่า YouTube นะครับเป็นช่องทางในการทำการตลาดนะครับอาจารย์ใช้
ใช่ครับ ใช่
YouTube ในการสื่อสารหรือเป็นช่องทางการตลาดยังไงครับ
คือการใช้ YouTube เนี่ยต้องเล่าที่นี่ว่าก็คือที่สวนเนี่ยอยู่บ้านนอกนะครับสื่อสารของการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้
ครับ ครับ
ทีนี้ผมก็จะเก็บข้อมูลจากสวนตั้งแต่เริ่มต้นทำ
ครับ
นะครับเราจะเริ่มต้นทำเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปหาสัญญาณ Wi-Fi
อืม
นะครับตามร้านกาแฟตามปั๊มน้ำมัน
ครับ
เพื่ออาศัยเอาข้อมูลของสัญญาณ Wi-Fi ของทางปั๊มน้ำมันนี่แหละครับเอามาโหลดเป็น
ครับ
YouTube
อืม
นะครับพอไปโหลดเป็น YouTube ก็คือพอออกไปแล้วเนี่ยสู่สายตาของพี่น้องก็เยอะพอสมควร
ครับ
เยอะพอสมควรเลยทีเดียวครับ
ครับ แล้วอะไรที่คนทั่วไปที่ดูแล้วต้องซื้อผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่าสินค้าจากอาจารย์หรือมะนาวจากอาจารย์หรือกิ่งพันธุ์ก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
มีความพิเศษหรือแตกต่างจาก ผลิตภัณฑ์อื่นยังไงครับ
คือจริงๆที่สวนเนี่ยคือจะเน้นคุณภาพนะครับเน้นให้ความรู้
ครับ ครับ
ครับใน YouTube ที่ได้ดูกันเนี่ยเราจะเน้นหนึ่งหมายว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนปลูกเริ่มต้นปลูกการผสมดินนะครับการเอาใจใส่เราจะเน้นให้เลยว่าคุณต้องดูแลยังไง
ครับ ครับ
นะครับดูแลยังไงบำรุงยังไงจนตั้งแต่เริ่มต้นจนปลูกจนถึงออกลูก
ครับ ครับ
หรือเจ้าของสวนมีคิดที่จะทำกิ่งพันธุ์
ครับ
นะครับขายต่อเราก็เปิดตลาดให้หาตลาดให้แล้วก็แนะนำให้แนะนำสวนของลูกค้าโดยตรงแล้วก็สอนวิธีการเสียบยอดการตอนกิ่งให้กับลูกค้า
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เบื้องหลังก็คือเรารับรองเรื่องสายพันธุ์
ครับ
แล้วรับประกันภายใน2 เดือนถ้าตายเปลี่ยนใหม่ให้ฟรี
ครับ
แล้วก็ติดตามให้คำปรึกษาตลอดใกล้หรือไกลแล้วถ้าเรามีเวลาเส้นทางสถานเนี้ยเราก็จะโทรบอกว่าวันนี้นะผมจะไปเส้นทางสายนี้
ครับ ครับ
จะแวะเยี่ยมเยียนสวนนะครับการแวะเยี่ยมเยียนสวนก็คือ
ครับ
ฟรีไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าใกล้หรือไกลนะครับผม
ครับ ครับผม
ครับ
นี่แหละครับคือจริงๆแล้ววิธีการที่อาจารย์ทำเนี่ยถือว่าค่อนข้าง contrast กับคนที่ทำในปัจจุบันนะฮะในแง่ของตัวเกษตรกรทั่วไปนะครับวันนี้อาจารย์สามารถนำเทคโนโลยีนะครับช่องทางของ YouTube มาประยุกต์ใช้กับองค์ความรู้ที่อาจารย์มีแล้วก็ถ่ายทอดเป็นคลิปวิดีโอทำให้ประสบความสำเร็จนั่นแหละคือประเด็นที่สำคัญในการคุยกันในวันนี้
ครับ
ด้านล่างของต้นมะนาวของผมเนี่ยจะโล่งนะครับคือโล่งก็คือให้แดดส่องถึงงานที่เราหาพวกฟางก็ดีขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวไปคลุมก็ดีทำให้ความชื้นในดินเนี่ยมันมีมากเชื้อไวรัสจะสะสมนะครับต้นพืชต้นมะนาวจะดูดความชื้นดูดเชื้อไวรัสเชื้อจุลินทรีย์เข้าไปสู่ระบบลำต้นด้วยจึงทำให้เกิดปัญหาก็คือว่ามะนาวออกมาเป็นโรคราน้ำหมากแล้วก็โรคราขี้กากติดไปถึงต้นอื่นได้นั้นถ้าเป็นแล้วต้องเด็ดทิ้งไปแต่ถ้าเราฉีดป้องกันก็ใช้พวกตัวพวกฟางกุลานพวกนี้สามารถฉีดป้องกันไปก่อนได้ก่อนที่จะเป็นนะครับแต่ถ้าเป็นแล้วไม่หายแต่การแก้ไขก็อย่างที่บอกทีแรก
อาจารย์ครับแล้วการทำธุรกิจ มะนาวเนี่ย
ครับ
นะครับปัจจุบันรายได้มาจากทางไหนบ้างครับ
จริงๆแล้วรายได้ของผมเนี่ยมาหลักๆเลยนะครับมี3ทาง
ครับ
ทางที่1ก็คือขายกิ่งพันธุ์
ครับ
ทางที่2ก็คือขายปุ๋ยขายยาที่ใช้ในสวน
ครับ ครับ
ทางที่3ก็คือขายลูกมะนาว
ครับ
นะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นส่วนใหญ่แล้วก็มาจาก YouTube
ครับ
คือคนที่สั่งกิ่งพันธุ์ก็ดีคนที่ซื้อปุ๋ยซื้อยาเราไปฉีดไปใช้ก็ดี
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นลูกค้าส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เป็นลูกค้าของท่านอื่นแต่ต้องการข้อมูลในการบำรุงและดูแล
ครับ ครับ
ก็ดูใน YouTube พอ
ครับ
Click ไปดู YouTube ปุ๊บก็โทรมาบอกว่าผมมาจากรายการ YouTube ของอาจารย์นะที่ผมดู YouTube พอดูเสร็จผมก็โทรมาศึกษาเห็นอาจารย์ให้ข้อมูลให้ความรู้ดีก็เลยอยากจะขอข้อมูลอันนี้เราก็แนะนำ
ครับ
เราไม่ได้บอกว่าคุณมาจากสวนไหนหรือซื้อกิ่งพันธุ์จากสวนไหนคุณไม่ใช่ลูกค้าผมมันไม่ใช่เราไม่ได้เป็นเกษตร
ครับ
เราให้ข้อมูลตลอดเพราะฉะนั้นตัว YouTube เนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเขาสามารถเลือก <coughs> แล้วก็เห็
ครับ
นความเป็นจริงที่ว่า
ครับ
<coughs> เราไม่ได้โชว์ตัวเราส่วนใหญ่เราจะโชว์กับ
อืม
ผลผลิตแล้วก็ผลงานในส่วนที่เราทำออกมาจากการที่เขาดูสื่อจาก
ครับ
YouTube อีกทีครับ
ครับครับ อาจารย์ครับแล้วตอนนี้ถือว่าสำเร็จหรือยังครับสิ่งที่ทำนะวันนี้
ถามผมว่าสำเร็จไหมถ้าตัวผมเองนะผมบอกว่าผมสำเร็จแล้วครับ
ครับ
แต่ก็ยังไม่ถึงที่สุด
ครับ
ตอนนี้ผมก็ได้ไอเดียใหม่อีกแล้ว
อ่าฮะ
นะครับไอเดียใหม่ก็คือจาก YouTube นี่แหละครับก็หมายถึงว่าผมจะไปสวนของใครจะไปสวนของท่านไหนที่ผมมีเป็นลูกค้าผมก็ดีไปเยี่ยมเยียนเนี่ย
ครับ
ผมก็จะเก็บข้อมูลตรงนั้นนะเอามาลง YouTube เพื่ออะไรครับเพื่อมาช่วยโปรโมทให้กับลูกสวนของผมเอง
ครับ อ่า
ว่าวันนี้คุณสนใจที่จะดูปลูกมะนาวนะอยู่ที่ไหนครับขอโทษยังอยู่สงขลาได้ครับเดี๋ยวผมจะให้คุณดูที่สวนสงขลาเลย
ครับ
นะครับเพราะเรามีคลิปของลูกสวนเราที่เราถ่ายทำเก็บมาแล้วแล้วก็เอาไปลง
อืม อืม
YouTube ต่อ
ครับผม
นะครับผม
ครับและแน่นอนครับกว่าจะมาถึงวันนี้ได้กว่าจะมาเป็นปราชญ์ชาวบ้านและผู้ชำนาญการด้าน YouTube ด้านมะนาวนะฮะที่ทำเรื่องของมะนาวแล้วมีองค์ความรู้มีผู้ติดตามนับแสนคนนะวันนี้ชีวิตเขาไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วกลับมาพบกันครับ